นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ ทิวสังเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตตวา โมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ รัตติงเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตตวา โมโรวาสมะกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ ทิวสังเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตตวา โมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ รัตติงเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตตวา โมโรวาสมะกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ ทิวสังเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตตวา โมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ รัตติงเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตตวา โมโรวาสมะกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ ทิวสังเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตตวา โมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปะทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปะทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ รัตติงเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปาริตังกัตตวา โมโรวาสมะกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรโน ปะทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปะทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ ทิวสังเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปาริตังกัตตวา โมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรโน ปะทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปะทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ รัตติงเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปาริตังกัตตวา โมโรวาสมะกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ ทิวสังเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปาริตังกัตตวา โมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโสตังตัง นะมัสสามิหริสวรรณัง ปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุ รัตติงเยพรามนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจมัง ปาลยันตุนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปาริตังกัตตวา โมโรวาสมะกัปปยีติ